ช็อควงการกระบะอย่างมากนะครับ เพราะว่า Isuzu เปิดตัวเจ้าตัว Isuzu D-Max EV Concept มาโชว์ที่ไทยให้สื่อได้ดูตัวเป็นๆกันแล้วครับ คันนี้จะเป็นรถกระบะ 4 ประตูไฟฟ้า 100%นะครับ ได้เป็นมอเตอร์คู่พร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time ด้วยนะ แล้วก็ใช้แพลตฟอร์มเดียวกับรถกระบะเครื่องยนต์ดีเซลด้วย ซึ่งรายละเอียดที่รู้ๆวันนี้นะครับ ก็จะมีอย่างเช่นอย่างแรกเลยครับ มอเตอร์คู่นะครับ พละกำลังอยู่ที่ 177 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 325 นิวตันเมตรครับ มอเตอร์หน้า 54 แรงม้าเนาะ แล้วก็พร้อมกับ 108 นิวตันเมตรนะครับในแรงบิด และมอเตอร์หลัง 122 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 217 นิวตันเมตรนะครับ ในส่วนของมอเตอร์หลังนี่แรงกว่า แบตเตอรี่ก็เป็นลิเธียมเนาะ ขนาด 66.9 kWh ได้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time อย่างที่บอกไปเนาะครับ และ top speed ทำได้มากกว่า 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนครับ เขาบอกว่ามากกว่าอยู่เนาะ เพราะว่าก็ยังเป็นแบบตัวทดลอง ยังเป็นตัวคอนเซปต์อยู่เนาะ ต้องรอตัวขายจริงจะมีการเพิ่มเติมอัปเกรดอะไรอีกบ้างนะครับ ต้องรอชมเนาะ และความสามารถในการลากจูงคันนี้อยู่ที่ 3.5 ตัน น้ำหนักบรรทุกสูงสุดคือ 1 ตันนะครับ และระยะทางการวิ่งในตัวคอนเซปต์คือ 300 กิโลเมตรนะครับ ระยะทางน้อยมากๆอยู่นะก็ต้องรอการพัฒนารอการอัปเกรดต่อไปนะว่ากว่าจะขายจริงอาจจะมีการปรับก็ได้ รอชมกันได้เลยครับ แล้วก็คันนี้ผลิตที่ประเทศไทยด้วยนะครับกระบะไฟฟ้า 100% คันนี้จะผลิตที่โรงงานอีซูซุที่สำโรงในบ้านเราเองเลยด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ รอได้เลยครับ และเขามีแผนการตลาดอย่างชัดเจนว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2025 นะครับ และยังมีอีกรุ่นหนึ่งในแผนนะครับ ใครที่เป็น Isuzu ที่สนใจเป็นไฮบริดก็จะมีมาแล้วนะครับ จะเป็น Isuzu D-Max Highlander เป็น MHEV ชื่อรุ่นเขาจะเป็น MHEV เนาะก็คือระบบไฮบริด 48 โวลต์นั่นเอง จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.9 ลิตร พร้อมกับเทอร์โบแปรผัน กำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ ยังทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก แล้วก็แบตเตอรี่ 48 โวลต์ เพื่อช่วยในการออกตัวนะครับ คราวนี้คือ Isuzu เราจะออกตัวได้เร็วขึ้นแล้ว แล้วก็ช่วยลดคาร์บอนด้วย แต่ตอนนี้ก็ยังแบบอยู่ในการสำรวจตลาดแล้วก็วางแผนการจำหน่ายในอนาคตอยู่เนาะ เอาละครับ วันนี้ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับรถ EV ที่เป็นรถกระบะมือหนึ่งอย่าง Isuzu ในบ้านเราอยู่แล้วเนาะ ก็มีข่าวสารอัปเดตเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ